สวัสดีค่ะกับ <coughs> ลัคกี้ใน part ที่ 4 Survival นั่นเอง มามามา วันนี้จะมา Survival กันนะคะ โอเค โอเคอะไรกันนะ ตรงนี้ตรงนี้ใช่ เอามันไปเผากันนะคะ เพราะตอนนี้นะหิวมาก เอามา เอาอาหารมา เอาอาหารมาให้ข้าซะดีๆ โอเคข้าจะกินอาหารแล้วนะ ยำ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 โอเค เพิ่มเยอะอยู่นะคะ ถือว่าพอสมควรนะ part นี้จะมาลากกระต่ายเข้ากัน เข้ากรงค่ะ พากระต่ายเข้ากรงเนาะ กระต่ายมันจะได้ไอ้นี่ ตามมาอีกกระต่ายน้อย ตามมาตามมาฉันจะพาไปล่าเพื่อนแกด้วย มาเร็วมาเร็ว ตามมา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  เราจะไปเข้ากรงกันนะวันนี้ ฮ่องกงเหรอครับผมอยากไปฮ่องกงมากเลยครับ ผมอยากไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับ ไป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 ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กัน มาเร็วมาเร็วครับผมจะรีบไป ผมอยากไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้ว อะครับ ประเด็นคือ ทางนี้มันจะไปได้หรือเปล่า มาเร็วมาเร็ว มามามาขึ้นมาขึ้นมามาเออ นั่นแหละ แล้วก็มาตรงนี้ เออ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เออ นั่นแหละ ลงมาตรงนี้ครับ นั่นแหละครับ ชิวิวชิวิวกัน ตรงนี้ก็ชิวิวชิวิวกันด้วย โอเคเรียบร้อย โอ้โห ได้ลูกกระต่ายมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา พวกเราก็จะไม่นี่กันแล้ว ชึบ โอเคมันก็จะไม่สามารถออกได้นะคะ <coughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮู้ฮู้จักรูจักรู ถ้าเกิดเราผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วก็เราก็ต้องทำมันใหม่แล้วสินะ เพราะว่าดอกไม้เหลืองมันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ทุกคน อ้าวไออีกระต่ายหนู อีกระต่ายน้อย มาเร็วมาเร็ว ฉันจะไปดูด้วยว่าแถวๆนี้นะมีกระต่ายอีกไหมฉันจะได้ อ้าว อีกระต่าย นี่มาเร็ว ไม่ต้องกลัวนะแม้ฝนจะตกแต่ฉันจะ ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ค่ะผมจะไปให้ถึง ไปให้ถึงจุดหมายเพียงแต่ก่อน ไปเลยไปเลย ครับผมจะค่อยๆ ค่อยๆดุกดิกไปตามไปนะคะ มาเลยมาเลย เฮ้ยที่จริงนิกกี้คิดว่าเราควรจะต้องทำกันนะคะมาไอ้กระตุยน้อย ผมเป็นกระต่ายครับไม่ใช่กระตุย กระตุยก็ไม่ใช่นะครับเพราะผมไม่ใช่เกย์อุ้ย ก็ ก่อนโอเค ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้เออขึ้นมาขึ้นมาให้ไว โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยม มาสวิงที่ปลอดภัยหรือยัง ตัวนี้ ตัวนี้ โอเคให้มาสวิงกี้กันดีกว่า สวิง เร็วๆๆตัวนี้ออกไปดิ เราต้องสวิงกี้ เฮ้ยไม่ต้องนะมันต้องแบบค่อยๆกระตุกไปเนาะ แล้วมันก็จะค่อยๆโตแล้วก็ฆ่ามันได้ฆ่ามันแล้วเราก็กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยเลย ชิลดี กิน potato เพราะว่าเดี๋ยวเลือดเรานี่ โอเค เพิ่มเลือด โอเคเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะ อุ้ยตกตกเชี่ยม โอเค part นี้เอาแค่ สี่ก็พอนะคะ 4 นาทีเพราะมัน หลายนาทีมันน่าจะเยอะเกินไปนะที่ว่า มันน่าจะเยอะเกินไปนะคะ ก็นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย